สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ในวันนี้ jk พามาชมกับรถบ้านเดิมๆนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ทุกท่านและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ จัดได้แบบล้นๆค่ะ ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หรือท่านใดต้องการซื้อเงินสด มีราคาเงินสดให้ด้วยค่ะ ราคาเงินสดของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 159,000 บาทค่ะสำหรับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะคะทุกท่าน เครดิตดีออกรถได้แถมเงินกลับบ้านไปให้ด้วยนะคะ เป็นรถบ้านสภาพเดิมๆค่ะน็อตไม่เคยขยับ และไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ Nissan Almera ค่ะคันนี้ เครื่องยนต์ 1.2 ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี 2012 ไมล์120,000ค่ะ แอร์เย็น เครื่องยนต์เดิมๆ แน่นๆ เกียร์เดิมๆ นะคะ เข้านิ่มๆ ไม่กระตุกไม่กระชากค่ะ ช่วงล่างดีค่ะทุกท่านไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม มาพร้อมความประหยัดด้วยนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะทุกท่าน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะวิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายนะคะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะต้องการซื้อเงินสดหรือว่าต้องการซื้อเงินผ่อนนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมตัวรถตัวจริงนะคะ ติดต่อโทรคุยกันโดยตรงได้เลย เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ แอดมินขอแนะนำให้เข้าไปรับชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริงเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ